ต่อเนี่ย
ได้น้อยมาขอต้นมะขามได้อีกเนาะ
ก็ไม่ต้องล้อมไงก็ไว้ในบ้านนั่นแหละ
เอาไว้
อ้าว หยุดสูตรแล้วว่าแล้วมัน โอ้ย ยังไม่ได้เล็มเลย ว่าแล้วทำไมไม่เรียบเลย ผ้าในผ้าอ่อนก็เรียบอยู่
เอาไว้เวลา
สวัสดีครับผม5 ล้านดวงตานะครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผม ก็ กำลังเล็มฝาอยู่นะครับผม ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบคุณ5 ล้านดวงตานะครับผม ไม่เล็มเลยทำไปแล้ว ก็ขอบคุณครับผม20 ล้านดวงตาครับผมขอบคุณครับผม ได้อยู่สีแข็งนี่ไม่ได้ครับผมแหมลืมเล็มครับผม ลืมเล็มครับผมก็ต้องตัดออกมาใหม่ครับผม ต้องตัดก่อนครับผมมันไม่เรียบครับ <laughs> ทำข้ามขั้นตอนนะครับผม ขออนุญาตมองนี่นะครับผมเดี๋ยวตัดเส้นได้ขาดครับผม ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม10 ล้านดวงตานะครับผม ต้องมาเล็ม อันนี้ก่อนนะครับผมเวลาออกไปแล้วมันจะได้ไม่ย่นครับผม ใช้สายตานิดนึงครับผม งั้นตัดโดนเส้นได้ขาดครับผม สายตาก็เริ่มใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ดูใกล้มากก็ไม่เห็นดูใกล้มากก็ไม่เห็นอีกครับผมเอาไงแน่ครับตอนนี้ ขอบคุณครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม